โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่ใน Realm Rampage กันอีกแล้ว แล้วถ้าถามว่าผมมาทำอะไรก็ ก็ก็คือมาเล่นปกตินั่นแหละ ก็รีบพิมพ์นะครับ เออ เฮ้ยเจอคนเลือนนะเนี่ย โอ้โหทำไมมันออกมาไกลยังเนี่ย ปกติมันไม่ไกลขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ อะไร เอาเฮ้ยเฮ้ยมันผิด What โอ้ เออ โดนแทงซะ โอ้ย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 เขาหนีรอดไปเลย ไม่ชอบเลยอย่างนี้ โอ้ยผมโดนเลื้อนอีกโอ้โห อุ้ยหลบได้ แล้วตอนแรกผมสู้กับคนใส่หมวกแล้วเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย ช่างเขาแล้วกัน เออเออ เออ เออ โดนโดน ชื่ออะไร คิวบัตเครซี่ลาติน่า
I'm ready.
ทำอะไรจะทำอะไร
Come forth, light.
My shadows ระเบิดอะระเบิดเอาระเบิดไปกิน เอาเฮ้ยผมตอนแรกผมต้องไปผมไปผมต้อง ผมต้องไปตีคนนั้นดิเออ โทษผิดคน โดนไป ทีมอะไรไม่เข้าใจ อุ้ยลบอ้าเต็มเต็มเลยตายแน่ โอ้โหหาสี่ซะแล้วอื้ออื้อโดนเหยียบ ว้าอืม ตายได้ ตายซะอ่า อ่ากลัวจังเลย เอ็กซ์ ดี ผมเปลี่ยนไปใช้ตัวอะไรดีผมเล่นตัวอะไรไม่เปลี่ยนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองใช้ตัวนี้ดู โดแมน โมจินั่นเอง คาตาคุรินั่นแหละ อ๋อเขาอยู่มันไก่ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย นะ ถือว่าช่วยนะ ถือว่าช่วย เอา อ่า อู้ไม่โดนอ่า เฮ้ย แดดไม่ได้ ครูดาวอยู่ อ้าว อ้า ตายเลย เออ เออ กระเด็นไปไหนนั่นน่ะ โอ้ โอ้ แย่แล้ว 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 โอ้ วิด ไม่โดนทั้งคู่เลยอย่างนี้ โดนต่อยไปหน่อย โอ้ อืม อ่ะ เออ ยอมแล้ว ยอมแล้วครับพี่ ยอมแล้ว ล้อเล่น ยังไม่ยอมหรอก อืม ตรงนั้น มีคนอยู่สองคน เดี๋ยวก่อนนะ รู้จักฮาคิราชันหรือไม่ ฮาคิราชัน อืม โดนคู่ไปเลย มีใครรอดไหมนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เปิดผิดคนหรือเปล่า เฮ้ย ผมโดนผ่าโลก โดนเอาคืนอีก บรา ไม่เป็นไร อันติหมดพอดี เออ อาจจะกระโดดลงไปต่อย เพราะผมลืมบอกไปผมเพิ่งรู้ด้วยว่าถ้าเลือดน้อยเกินมันจะปีนไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผมผมมีแผนการอยู่โอ้โหคนเยอะอย่างนี้ได้ได้แน่ Spirit Bomb
Lend me some of your energy!
ไปให้หมดเลยตรงนั้นน่ะไปเลยเย้ ถึงไหมน่ะ รู้จักไหมตบ ตบคนอาณาเขต เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ได้อ้าตาย โอเคก่อนปิดคลิปมันได้มาแล้วล่ะ เอาแล้วอาณาเขตมันมาอยู่อะไรเมื่อกี้ยังไม่มีเลยโอ้โห เฮ้ยอย่าอย่าดิอย่าอย่า
Please, lend me some of your energy!
เอาเราเคยมาจากไหนอีกอันนึงอ่ะโอ้ งี้ผมก็จบชีวิตใครไม่ได้เลยดิ ไม่เอาแล้ว เออเศร้ามากเลย เฮ้ยเขาหนีอ่ะ โอ้โหหมดซะแล้วอันติไม่มาได้ดิ very good เออตกลงไม่ โอ้ ผมคงต้องปิดคลิปแล้วแหละ โคตรเพลียเลยเกมนี้ เดี๋ยวซุคุนะกับดีโอไว้คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บาย